สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่คือ PedPedTV มาครับนี่คลิปนี้เป็นคลิปแรกของรายการใหม่เออชื่อรายการ จำชื่อไม่ได้จำชื่อรายการไม่ได้แต่ว่าคอนเซปต์เนี่ยก็คือผมจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งอันนี้เป็น เอ สาม นะมาวางไว้บนโต๊ะอันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรบางอย่างครับแล้วก็เขียนทุกอย่างลงไปในกระดาษแผ่นหนึ่งโดยผมจะพยายามเขียนให้ครอบคลุมที่สุดนะครับแล้วพอฟังจนจบเนี่ยทุกคนก็จะเห็นภาพรวม ของอะไรบางอย่างที่ผมรวบรวมมาอ่ะไอเดียประมาณนี้ส่วนเรื่องที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือเรื่องของกางเกงช้างครับอ่าจริงๆมีคลิปสั้นด้วยทุกคนไปดูคลิปสั้นก่อนก็ได้ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่จะมาขยายความคอนเทนต์ตรงนั้นซึ่งคลิปสั้นอ่ะเป็นคลิปย่อสรุปแบบย่นสุดๆของเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับก็คือผมจะมาไล่ปัญหาของกางเกงช้างกันว่าการที่เราจะผลักดันกางเกงช้างเป็น softpower ให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อกางเกงอันนี้เพื่อที่จะนำเม็ดเงินเข้าประเทศใช่ไหมเออนำเม็ดเงินเข้าประเทศผ่านกางเกงช้างเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยปะล่ะนี่เฮ้ย มาครับกางเกงช้างมาเราเริ่มจากหัวข้อก่อนนะครับ ก็เราจะมาไล่ที่มากันนะครับว่ากางเกงช้างเนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้จนไปถึงการขายการซื้อเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยการออกแบบใช่ไหมครับมาการออกแบบหมายถึงคนดีไซน์แบบใช่ไหมคนที่คิดสินค้านี้ขึ้นมาซึ่งผู้ออกแบบอ่ะเขาก็สามารถที่จะจดสิทธิบัตรได้ใช่ไหมหรือว่าสามารถที่จะทำแบรนด์ขึ้นมาได้ว่าแบรนด์นี้ลายนี้เป็นสินค้าของเขาห้ามใครมาเลียนแบบหรือว่าเป็นเครื่องช่วยบอกครับว่าสินค้าที่คุณซื้อไปอ่ะมีแบรนด์ติดนะหมายความว่าเงินที่จ่ายอ่ะมีส่วนแบ่งของผู้ออกแบบอยู่ในนั้นด้วยนึกออกไหมถ้าเกิดไม่มีแบรนด์นะครับเงินที่จ่ายไปอ่ะไม่ต้องไปแบ่งกับคนออกแบบคนที่ได้รับเงินตรงนี้ก็คือโรงงานซึ่งตัวโรงงานอ่ะอาจจะเป็นผู้ออกแบบเองก็ได้หรือว่าไปเอาแบบคนนู้นคนนี้มาแล้วก็แค่เอามาผลิตขึ้นมาปั๊มปั๊มปั๊มขึ้นมาแล้วก็ส่งขายก็เป็นไปได้ถูกปะซึ่งกางเกงช้างทุกวันเนี่ยครับไอ้ลายช้างลายแมวลายอะไรต่างๆเนี่ยคนที่ออกแบบก็แค่ออกแบบมาแล้วไปสั่งโรงงานผลิตหรือบางทีโรงงานนู้นเห็นเขาผลิตเราก็ผลิตตามบ้างเรียกว่าไอ้ลายช้างเนี่ยใครจะใช้ใครจะผลิตออกมาก็ได้เพราะว่าไม่มีเจ้าของไม่มีผู้ออกแบบทำให้เงินที่ผู้ซื้อซื้อไปแล้วไม่ได้แบ่งไปให้ผู้ออกแบบเลยผู้ออกแบบไม่ได้ตังค์จากส่วนนี้เลยเป็นระบบที่โรงงานผลิตขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อไปให้ค้าส่งแล้วค้าส่งก็ส่งไปให้ค้าปลีกค้าปลีกก็ส่งต่อผู้บริโภคใช่ไหมส่วนแบ่งก็แบ่งๆกันไปไปเข้าโรงงานไปเข้าอะไรอย่างนี้ผลที่เกิดขึ้นจากวงจรเนี่ยครับคืออะไรไม่มีอาชีพนักออกแบบฉะนั้นกางเกงช้างจะเป็นเหมือนผ้าถุงเป็นเหมือนผ้าขาวม้าในที่สุดครับคือล้าสมัยแล้วก็ไม่ได้รับการพัฒนาเนอะเป็นลายที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายใช้ตั้งแต่สมัยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีที่แล้วมันก็ดูเชยดูแบบไม่น่าใช้ครับดูเก่าใส่แล้วไม่เท่ใส่แล้วไม่สวยอืมแปลว่าวงจรเนี้ยดูไม่มีอนาคตนะ พัฒนาต่อยอดไปได้ลำบากอ่ะอันนี้คือส่วนของการออกแบบกางเกงต่อมาเป็นเรื่องของการผลิตปุ๊บผู้ผลิตเนี่ยคือโรงงานนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะโรงงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับแรงงานในพื้นที่ถ้าอย่างโรงงานกางเกงช้างที่เชียงใหม่ครับเขาก็จะมีชุมชนเนี่ยมาช่วยกันทำงานก็คือเป็น handmade เลยรวมคนในชุมชนมาปุ๊บมาเอาผ้ามาเย็บปักถักร้อยผ่านจักสานอะไรเนี่ยเย็บไปตาม pattern นะครับก็จะทำให้ผู้คนในพื้นที่เหล่านั้นอ่ะมีงานมีอาชีพมีเงินต่อมาโรงงานเกี่ยวข้องกับอะไรครับการนำเข้าวัตถุดิบใช่ไหมคือ material ส่วนใหญ่ที่มาใช้ในโรงงานเนี่ยก็จะมาจากผู้ผลิตมาจากซัพพลายเออร์ในบริเวณนั้นเพราะว่ามันก็จะมีค่าขนส่งมีค่าอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายถ้าเกิดของพวกนี้ครับมันมาจากพื้นที่ใกล้ๆมันก็จะประหยัดค่าขนส่งได้แต่นี่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดนำเข้าผ้าจากจีนนำเข้าผ้าจากอินเดียอะไรเงี้ยราคาจะถูกกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจีนอินเดียก็ถนัดเรื่องผ้าเหมือนกันครับนะซึ่งถ้าเกิดโรงงานตั้งอยู่แถวไหนเนี่ยมันก็จะสร้างส่งเสริมซัพพลายเออร์อื่นๆในบริเวณนั้นเช่นอาจจะเป็นโรงงานผ้าเกษตรกรผู้เกี่ยวข้องต่างๆอะไรเงี้ยครับคนพวกนี้ก็จะมีส่วนแบ่งนะครับจากเงินที่พวกเราอ่ะซื้อกางเกงช้างไปใช่ไหมซื้อไปปุ๊บโรงงานเนี่ยก็ต้องเอาเงินที่ขายกางเกงช้างได้อะไรได้มาจ่ายพนักงานแถวนี้นะครับจ่ายซัพพลายเออร์จ่ายคนทำวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยแปลว่าส่วนนี้ก็จะได้ส่วนแบ่งไปอ่าทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตกับผู้ออกแบบคือยังไงครับตามปกติเนี่ยแบรนด์หรือว่าอะไรก็ตามจะมาสั่งผู้ผลิตให้ผลิตตามคำสั่งหรือว่าตามแบบที่ผู้ออกแบบทำมาโรงงานก็มีหน้าที่ส่งสินค้ากลับไปใช่ไหมครับให้เจ้าของแบรนด์ผู้ผลิตผู้ออกแบบอะไรเนี่ยเอาไปจัดจำหน่ายอีกทีหนึ่งโดยขั้นตอนนี้ครับก็จะทำให้ผู้ออกแบบเนี่ยมีรายได้เนอะก็สามารถจะออกคอลเลกชันใหม่ในปีหน้าได้ทำการตลาดทำอะไรแบบทำให้มันยั่งยืนมากขึ้นได้ครับแต่ว่ากางเกงช้างไม่มี ไม่มีส่วนนี้เขาข้ามจากโรงงานไปสู่จัดจำหน่ายเลยเออแล้วตามปกติก็ไม่มีการตลาดด้วยแต่เผอิญว่ากางเกงช้างมีเคสพิเศษครับมีการตลาดแบบที่เป็นการตลาดแบบออร์แกนิกคือเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นว่าเออชาวต่างชาติต้องใส่กางเกงเข้าวัดเข้าสถานที่ราชการเข้าไปดูมวยดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยใส่เยอะพอชาวต่างชาติใส่เยอะๆแล้วก็จะมีเซเลบดาราที่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันมาเจอสถานการณ์เดียวกันหรือว่าไปเจอเพื่อนๆเขาซื้อกางเกงช้างมาหรือว่าซื้อไปฝากอะไรเงี้ยเออมันก็เริ่มเป็นกระแสทำให้เรื่องพวกนี้ไปอยู่ในวงการของอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูต่างชาติใส่อินฟลูไทยก็ใส่พออินฟลูใส่เนี่ยโอ้โหไวรัลเลยครับไวรัลกันเองไม่พอมีรัฐบาลด้วยรัฐบาลเอางบมาลงตรงนี้ผลักดันให้อยู่ในนโยบายเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าอะไรงานราชการนะครับไม่มีงบสำหรับความล้มเหลวนะนึกออกไหมถ้าเกิดคุณเป็นผู้รับผิดชอบโครงการบางอย่างแล้วนำเสนอโครงการออกมาปึ้งถ้าเกิดล้มเหลวคืออะไรครับมีผลกับหน้าที่การงานมีตำแหน่งโหอาจจะได้โปรโมทน้อยหรือว่าอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของประโยชน์ส่วนตนอะเข้ามามีอิทธิพล มากกว่าประโยชน์ส่วนรวมครับเพราะว่าพอมีหน้าที่การงานมีอนาคตมีเงินเดือนที่จะได้รับหรือว่าผลงานต่างๆอ่ะใครเขาจะเอาความเป็นอยู่อนาคตอะไรของตัวเองเนี่ยเอาเข้าไปเสี่ยงถูกป่ะเขาก็จะหาโครงการอะไรแบบเนี้ยโครงการที่มัน safe safe อ่ะมันก็เลยออกมาเป็นนโยบายอะไรแบบเนี้ยนโยบายแบบเกาะสิ่งที่มันดีอยู่แล้วมีอยู่แล้วตอนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเขาไม่เข้ามาช่วยมาช่วยตอนที่ยังไง ใช่ไหมก็เนี่ยโครงการอย่างนี้ก็จะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆเนอะอาจจะไม่ทั้งหมดดีๆก็มีลองไปหาดูผมผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันนั่นแหละแต่ใดๆก็คือโอ้โหการตลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆก็มาเองเออซึ่งส่วนของการออกแบบกับการตลาดเนี่ยมักจะมาคู่กันนะแต่ว่าอันเนี้ยความพิเศษคือออร์แกนิกทั้งคู่ไอแบบเนี่ยก็ไม่ได้มีใครตั้งใจออกแบบให้มันฮิตส่วนการตลาดเนี่ยก็ไม่ได้มีใครตั้งใจทำให้มันดังถูกปะหมายความว่าค่าใช้จ่ายของสองส่วนนี้ครับเป็นศูนย์ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์แปลว่ารายได้หลักๆไปตกอยู่กับ ผู้ผลิตอ่าซึ่งปัญหาตอนนี้ก็คือมีผู้ผลิตคนไทยและผู้ผลิตคนจีนใช่ไหมครับคนไทยเนี่ยที่หาข้อมูลมาครับก็จะเป็นโรงงานแต่ว่าเป็นโรงงานแบบ handmade อ่ะมีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณแม่ต่างๆก็มารวมตัวกันแล้วก็เย็บจักสานเย็บไปเย็บตาม pattern นะเนอะส่วนโรงงานจีนเขาใช้อะไรครับใช้เครื่องจักรเพราะอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเนี่ยมีการพัฒนาตลอดเวลานะครับผมเพิ่งไปฟังนี้มา Secret Sauce ทุกคนไปฟังได้นะเขาพูดถึงเรื่องแบรนด์จีนอ่ะแบรนด์ Shein อ่ะเขาบอกว่าไอ้แบรนด์เนี้ยใช้โรงงานแบบ Ghost Factory คือไปหาโรงงานเก่าๆหรือว่าโรงงานที่ด้อยพัฒนาครับไปทำดีลไปอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเขาจะเอาเครื่องจักรเข้าไปครับปุ้งเอาความรู้เอากระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปเรียกว่าเป็นการพัฒนาโรงงานนะทำให้จากเดิมโรงงานที่ไม่ค่อยมีศักยภาพครับกลายเป็นโรงงานที่สามารถที่จะแบบชี้นิ้วไปปึ้งขอเสื้อแบบนี้กางเกงแบบนี้ภายในหนึ่งสัปดาห์เขาก็แบบทำงานกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจจะมี sample มี run งานนิดๆหน่อยๆหนึ่งสัปดาห์ ยังกระดิดนิ้วออกมาเป็นสินค้าล็อตใหญ่ๆได้เลยเออสมมุติเขาชี้นิ้วไปปึ้งอยากได้กางเกงช้างครับโรงงานที่แบบมีความพร้อมพัฒนาอะไรมาแล้วก็ โอเคครับพี่จัดมาปึ้งลงที่ไทยเรียบร้อยสามสิบบาทเรียกว่าเร็วถูกเยอะตอบโจทย์แฟชั่นโห เรียกว่าคนไทยจะสู้ยังไงครับถามก่อนที่บอกกรุงเทพเมืองแฟชั่นเนี่ยเอาอะไรไปสู้ใช่ไหมทำให้เนี่ยผู้จัดจำหน่ายครับก็ต้องเลือกสินค้าจากจีนมาขายเพราะว่าอะไรสินค้าจีนต้นทุนต่ำถูกตอบโจทย์ลูกค้าตามแฟชั่นส่วนเสื้อผ้าไทยอ่าราคาเรียกว่าไม่แพงตามแฟชั่นเหมือนกันเพราะ original ใช่ไหมต้องแฟชั่นอยู่แล้วเพราะเป็นคนปั้นมากับมือนะครับเทรนด์นี้ปั้นมาเองจากโรงงานไทยต่อมาคุณภาพอ่า เขาบอกว่ากางเกงช้างไทยเนี่ยโหนุ่มกว่าสบายกว่าทนกว่าอะไรงี้แต่ประเด็นคือผู้ซื้อครับเขาต้องการอะไรโจทย์ของผู้ซื้อคือสินค้าเป็นสินค้าแฟชั่นใช่ไหมมาเร็วไปเร็วใส่ลงโซเชียลแป๊บๆปุ๊บเข้ากุเข้าอะไรไปแล้วไม่ใช่ว่าเทรนด์แฟชั่นไอ้กางเกงช้างจะอยู่แบบห้าปีสิบปีถูกป่ะอยู่แบบปีเดียวนี่ก็โหสุดๆแล้วนะเพราะฉะนั้นผู้ซื้อเขาก็จะไม่ได้แคร์คุณภาพครับสนใจอะไรราคาเพราะเขาต้องการเร็วมาลงโซเชียลอวดอวดหรือว่าใส่ไปนู่นไปนี่เขาก็จะดูราคาเป็นหลักต่อมาคุณภาพดูไหมถ้าใส่แป๊บเดียวเขาก็ไม่น่าจะดูคุณภาพอะไรเนอะนอกจากแบบอยู่ในกลุ่มผู้ซื้อที่มีทุนหน่อยอยากได้ของคุณภาพดีแต่ส่วนใหญ่ก็จะดูแค่ดูราคาดูลายดูอะไรเงี้ยก็ทำให้ผู้จัดจำหน่ายครับมาเลือกช้อยนี้กันซะมากกว่าอืมทำให้สินค้าจากจีนเนี่ยก็ส่งต่อไปที่ค้าส่งอ่าค้าส่งเนี่ยก็คือโบเบ้ประตูน้ำใช่ไหมพวกนี้ก็จะรับสินค้าจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นจีนเนี่ยเขาก็จะเลือกมาว่าเอ้ยแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีอะไรอย่างนี้ถูกปะพอเขารับมาปุ๊บคนส่งต่อให้ผู้ซื้อคือใครครับตลาดนัดค้าปลีกต่างๆร้านเสื้อผ้า จตุจักรอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นออนไลน์อ่าแพลตฟอร์ม Lazada Shopee ตอตอแล้วแต่ของพวกนี้ก็จะถูกส่งให้ผู้ซื้อซึ่งถ้าเรามาดูปัญหานะครับปัญหาคืออะไรตอนนี้กางเกงช้างเนี่ยผู้ออกแบบไม่มีการตลาดออร์แกนิกแปลว่าสองอย่างนี้ฟรีเพราะฉะนั้นโรงงานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากเป็นผู้ได้ผลประโยชน์ที่สูงนะครับเจ้าของแบรนด์ก็ไม่ต้องจ่ายค่าการตลาดก็ไม่ต้องจ่ายมีรัฐบาลเอางบมาลงให้ด้วย เออเขาก็ผลิตมาผลิตมาเยอะๆปั๊มมาแล้วก็ขายทีนี้ผู้ซื้อจะทำไงผู้ซื้อต่างชาติเนี่ยโหเราไปบังคับเขาไม่ได้ใช่ไหมว่า you นี่ของไทยนี่ของจีนเขาแคร์ที่ไหนอะเขาไม่ได้แคร์ว่าแบบเฮ้ยประเทศ you จะได้ตังค์หรือเปล่าประเทศ you จะให้รัฐบาลมาเอางบมาลงเนี่ยปึ้งโฆษณากางเกงช้างเยอะแยะเนี่ยเป็นการเอางบรัฐบาลมาช่วยขายสินค้าให้คนจีนไหมเขาไม่ได้แคร์ เออเขาแคร์แค่ว่าเขาจะได้เข้าวัดพระแก้วหรือเปล่าเขาจะได้เข้าสนามมวยไหมแคร์อยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นผู้ซื้อต่างชาติเขาจะใส่อะไรก็เรื่องของเขาแล้วแต่ว่าผู้จัดจำหน่ายเนี่ยสามารถเลือกได้ใช่ปะว่าจะเลือกจากจีนหรือจากไทยถ้าเกิดร้านไหนเลือกสินค้าจากไทยไปขายเกิดอะไรขึ้นครับคนก็ไปซื้อจากร้านที่ซื้อของจีน เฮ้ยเพราะว่าราคามันถูกต่างชาติเขาแค่อยากได้ตั๋วเข้าวัดพระแก้วอยากได้ตั๋วเข้าสนามมวยเขาก็เลือกอันที่ถูกสุดถูกป่ะเออแปลว่าร้านไหนซื้อของจีนมาเนี่ยก็จะได้กำไรร้านไหนซื้อของไทยมาขายก็เตรียมเจ๊งเออของคาสต็อกก็ว่าไปทีนี้ถ้าเกิดผู้ซื้อไม่ใช่ต่างชาติผู้ซื้อเป็นคนไทยอ่ายุคนี้คนไทยเริ่มแบบตื่นตัวเนอะเรื่องของแท้ของปลอมของก๊อปของเก๊อะไรเห็นไหม sneaker มี ในตอตอเนี่ยมีคอนเทนต์ดูรองเท้าแท้รองเท้าปลอมแบบโอ้โหแค่ดมกลิ่นก็รู้แล้วอะรองเท้าของแท้ของปลอมอะแต่ว่ากางเกงช้างมีไหมครับของแท้ของปลอมมีของไทยของจีนใช่ไหมทีนี้คนไทยอยากจะซื้อของไทยอุดหนุนของไทยเนี่ยไม่อยากจะให้งบรัฐบาลที่มาจากภาษีประชาชนแล้วไปลงกับ softpower ขายกางเกงช้างแล้วโอ้โหคนไปซื้อจีนหมดคนไทยไม่เอาคนไทยรู้แก้วแล้วฉันจะซื้อของไทยทีนี้เขาจะแยกยังไงครับไปซื้อช็อปไหมมีช็อปไหมช็อปไหนขายกางเกงช้าง มีป่ะ มีแบรนด์ไหนขายกางเกงช้างป่ะ ตามห้างตามอะไรเงี้ย ดูเรื่องเล่าเช้านี้คุณสรยุทธ์บอกว่านี่มาเปรียบเทียบให้ดูเลยของไทยเนี่ยผ้าจะนุ่มกว่าของจีนผ้าจะเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมทำไมของจีนมันทำเกรดแบบ mirror ได้ไหมล่ะใช่ไหมถ้าวันดีคืนดีจีนบอกอ๋อคนไทยเขาแยกออกแล้วว่ะว่าของจีนเกรดนี้เขาไม่ซื้อจีนเขาก็ผลิตของเกรดดีออกมาได้ถูกป่ะรองเท้ายัง mirror เกรด A ได้เลยทำไมไอ้กางเกงช้างเนี่ยจะ mirror เกรด A ไม่ได้ถ้าเขา mirror เกรด A มาแล้วแย่ไงอ่ะคนไทยอ่ะเพราะมันไม่มีแบรนด์ติดไม่มีอะไรติดจะไปดู Made in China ได้ไหมเขาก็แค่พิมพ์อ่ะเปลี่ยนพิมพ์อ่ะ Made in Thailand อ่ะแค่นั้นเองเพราะว่าระบบเนี้ยเป็นระบบจัดจำหน่ายของไทยอ่ะที่อยู่กันมาช้านานอ่ะของก๊อปของเก๊ เต็มประเทศถ้าเกิดไม่ใส่ของปลอมก็ไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะอะลองนึกภาพนะถ้าเกิดผมอยากจะซื้อรองเท้าแฟชั่นราคา ห้าหกร้อย มีแบรนด์ไหนให้ผมเลือกซื้อมั่งต้องไปซื้อ Nike ซื้อ Adidas ไหมราคาเป็นพัน สองพัน สามพันหรือว่าผมต้องใส่อะไรใส่ช้างดาวใส่เบเกอร์อย่างเงี้ยหรอผมต้องใส่อะไรถ้าไม่ใช่ของปลอมอ่ะผมผมไม่รู้จริงๆนะมีแบรนด์ไหนขายไหมแบรนด์ไทยราคาก็ไม่เท่านี้แบรนด์ไทยราคาก็เป็นพันเหมือนกันผมก็ต้องใช้ของปลอมอยู่ดีอ่ะสุดท้ายอ่ะเพราะว่าผมก็มีงบแค่นี้มีงบแค่ห้าร้อย หกร้อยแปลว่าสุดท้ายอ่ะเอ้ยคนไทยก็ต้องพึ่งพาระบบเนี้ยครับระบบที่ไม่ได้ผ่านพวกแบบไม่ได้ผ่านการตลาดเพราะว่าถ้าเกิดผ่านสองอย่างนี้ราคาก็จะเป็นพันก็ต้องผ่านระบบจากโรงงานมาโผล่เลยผู้จัดจำหน่ายเลยราคาก็จะถูกและปัญหานี้ไม่เคยถูกแก้ไม่มีใครแบบมาโวยวายเอ้ย ไนกี้ปลอมไม่ได้ Adidas ปลอมไม่ได้เรียกว่าเมินเฉยมานานอะโรเล็กแท้โรเล็กปลอมอะไรเงี้ยโหเป็นเรื่องปกติครับไปเดินมาบุญครองเพื่อซื้อของปลอมใช่ไหมแล้วพอถึงเวลาตัวรัฐบาลเองที่เอางบมาเนี่ยมาลงตรงเนี้ยแล้วเจอผลกระทบจากสินค้าปลอมก็คือสินค้าจีนเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะแก้ไหมเออหรือว่าก็ปล่อยงบซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยลอยๆไปเพราะว่าปัญหาตรงนี้แก้ไม่ได้หรือว่าเฮ้ยเขาต้องเห็นปัญหาแน่นอนอ่ะอ่าอย่างนายกเศรษฐาใช่ไหมครับพูดออกสื่อเลยต้องมีการจดสิทธิบัตรจดสิทธิบัตรแล้วไงครับมันก็แยกแท้แยกปลอมไม่ได้กฎหมายยัง กฎหมายยัง จัดการสินค้าปลอมต่างๆไม่มีทางได้เลยแล้วจดสิทธิบัตรจดไปเพื่ออะไรสุดท้ายถ้าเกิดอยากให้การจดสิทธิบัตรมีประโยชน์อ่ะก็ต้องกำจัดสินค้าปลอมพวกนี้ออกไปให้หมดตลาดแล้วมันเป็นไปได้ไหมผมว่าอาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยการมีสินค้าปลอมนี่ผิดกฎหมายนะครับเออเพื่อนผมมาใส่แจ็คเก็ต North Face ของปลอมไป อากาศมันหนาวเขาใส่แจ็คเก็ต North Face ของปลอมไปก็คือไปรู้ที่หลังว่าเฮ้ยถ้ามีการตรวจจับได้เนี่ยโหผิดกฎหมายนะครับเรียกว่าประเทศที่ซีเรียสเรื่องพวกนี้ครับเรื่องไอเดียเรื่องการให้คุณค่ากับการออกแบบให้คุณค่ากับความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้เขาจัดการแบบจริงจังแต่ว่าประเทศไทยยังไงประเทศไทย ยังไม่ได้ให้คุณค่ากับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ครับอืมไม่ได้แคร์ว่าคนออกแบบจะได้ตังค์ไหมไม่ได้แคร์ว่าโหคนที่ทำการตลาดเพื่อให้สินค้านี้ออกมาดูดีมีธีมมีคอลเลกชันมีอะไรเนี่ยก็ไม่ได้แคร์ว่าจะได้ตังค์ไหมแคร์แค่ว่าเอ้ยฉันได้สินค้าถูกแล้วเงินจะไปออกแค่โรงงานจีนก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจหรือเปล่าถูกป่ะซึ่งคนที่ซื้อของปลอมใช้ของปลอมอ่ะไม่ผิดด้วยนะเพราะถ้าเกิดเอาทฤษฎีเกมมาจับครับเขาบอกว่าผู้เล่นเนี่ยก็จะเลือกตัวเลือกที่ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดอ่าผู้ซื้ออยากจะได้แค่กางเกงช้างไปอวดโซเชียลเขาก็ซื้อของถูกอ่ะที่มันถ่ายรูปสวยอ่ะแล้วจ่ายน้อยที่สุดอ่ะเขาก็เลือกสินค้าจีนไปใส่ผู้ขายผู้จัดจำหน่ายเขาเลือกสินค้าไทยมาขายแล้วเจ๊งเพราะว่าคนไปซื้อสินค้าจีนเขาก็ต้องเลือกสินค้าจีนมาขายเพื่อความอยู่รอดถูกป่ะสุดท้ายผู้ผลิตไทยปรับตัวตามจีนได้ไหมครับมีเงินมาแบบมาลงซื้อเครื่องจักรมีความรู้องค์ความรู้ที่จะแบบทำ fast fashion ไหมจิ้มปุ้งผลิตออกมาทำได้ไหมไม่ได้สุดท้ายคืออะไรเจ๊งหรือเปล่าเออระยะยาวก็เจ๊งเพราะโดนผู้ผลิตที่มีการพัฒนามากกว่ามีต้นทุนต่ำกว่าขายได้ถูกกว่าก็ แย่งตลาดไปเอาผลประโยชน์ไปเต็มๆสุดท้ายถ้าเกิดโรงงานไทยไม่มีแรงสู้เกิดอะไรขึ้นครับ monopoly หรือเปล่า monopoly โดยต่างชาติด้วยนะอันนี้คือโอ้โหสุดจริงเหมือน Facebook TikTok YouTube อ่ะเขาจะทำอะไรก็ทำเราไป โหบังคับเขาไม่ได้อ่ะ Facebook จะลด feed ลดเพจลดการมองเห็นถ้าเกิดคุณไม่จ่ายตังค์ให้เขาอย่างเงี้ยถ้าโรงงานจีน monopoly ปุ๊บเขาจะขึ้นราคาจะส่งของคุณภาพต่ำอะไรก็ตามมา ใช่ไหมคนไทยก็ทำอะไรไม่ได้ครับสุดท้ายอ่ะคนไทยก็ต้องรู้ทันเอาชนะทฤษฎีเกมให้ได้ว่าเฮ้ยเราจะไม่เลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดของเรานะเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกตัวเลือกที่ราคาถูกเราได้ประโยชน์สูงสุดแต่ในระยะยาวเราเสียประโยชน์ถูกป่ะลูกหลานเราต้องใช้สินค้าจีนที่ราคาแพงด้วยใช่ไหมเพราะว่าไทยไม่ไม่ผลิตและไม่ผลิตสินค้าไทยและก็ใช้ของจีนกันหมดพวกเราก็ต้องรู้ทันให้ได้หรือว่าผู้จัดจำหน่ายโอ้โหนึกดูดิประตูน้ำโบเบ้ตลาดนัดรายย่อยจะจะยังไงอ่ะเป็นอาชีพเขาอ่ะเออจะให้เขาแบบยึดอุดมการณ์ฉันไม่ขายของจีนเงี้ยเหรอทำได้ไหมอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดปล่อยไปตามกลไกอ่ะสุดท้ายก็ก็แพ้ครับผมไม่รู้นะว่าจะแก้ปัญหายังไงรัฐบาลเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเห็นผลกระทบตรงนี้หรือเปล่าหรือถ้าสุดท้ายจะบอกว่าเฮ้ยถ้าจีนเขาผลิตเก่งก็ให้จีนเขาผลิตไปดิเราก็แค่ซื้อเขามาใช้ก็ ยอมจ่ายตามส่วนต่างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรใช่ไหมแล้วทีนี้มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเออเรื่องโพสต์ของคุณสุทธิชัยหยุ่นที่บอกว่าสรุปซอฟต์พาวเวอร์ไทยหรือซอฟต์พาวเวอร์จีนแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าแล้ว iPhone เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์อเมริกาหรือซอฟต์พาวเวอร์จีนเฮ้ยตรงนี้มีประเด็นครับ iPhone ต่างจากกางเกงช้างยังไงเห็นปะกางเกงช้างไม่มีแบรนด์เพราะฉะนั้น chain ทั้งหมดอะไปอยู่กับโรงงานแล้วแต่ iPhone มีแบรนด์ชัดเจน iPhone สั่งจีนผลิตจีนส่งไปให้ iPhone ขายเห็นปะแค่นี้ก็ต่างแล้วแล้วความต่างอีกอย่างก็คือ iPhone ครับขายไปทั่วโลกแปลว่าอะไรจีนได้เงินในส่วนของการผลิตอเมริกาได้เงินในส่วนของการออกแบบการตลาดต่างๆ service ต่างๆแปลว่าอเมริกาทำงานแล้วได้เงินเหมือนกันแต่เป็นงานออกแบบงานการตลาดอะไรก็ว่าไปส่วนจีนทำงานแล้วได้เงินเหมือนกันแต่เป็นงานผลิตงานโรงงานอะไรต่างๆก็ว่าไปเหมือนกันแล้วโรงงานที่ผลิต iPhone กับคนที่ขาย iPhone dominate the world แปลว่าโหสองกลุ่มนี้ได้งานจากการที่ขายไปทั่วโลกอ่ะแปลว่าเงินทั่วโลกก็ไหลไปเข้าโรงงานจีนไหลไปเข้าอเมริกาอย่างเงี้ยสองส่วนเนี้ยเป็น partner กันแต่กางเกงช้างโรงงานผลิตขายที่ไหนครับหลักๆก็ขายได้ในไทยเนอะถ้าเกิดเอากางเกงช้างไปขายอิตาลีขายได้ไหม เพราะว่าการซื้ออ่ะมันอยู่ในองค์ประกอบของแบบฉันมาไทยนะอยากจะซื้อของฝากกลับไปใช่ป่ะเออก็ซื้อกางเกงช้างกลับไปฉันมาไทยนะอยากจะใส่อะไรที่เป็นไทยๆหน่อยก็ซื้อกางเกงช้างมาใส่ไปอิตาลีอยากจะทำอะไรซื้อหอเอนดิใช่ป่ะซื้อโคลอเซียมอะไรอย่างเงี้ยฮะเออใส่หมวกโรมันใส่ชุดนะชุดโรมันก็ตามประเพณีเขาหรือถ้าบอกกางเกงช้างขายไปทั่วโลกไอ้มีแบรนด์อะไรเนี่ยที่ขายไปทั่วโลกเขาก็เอาจุดขายอื่นมาเขาบอกว่าซื้อเพื่อเอาเงินไปช่วยอนุรักษ์ช้างใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องเอาจุดขายอื่นมาเขาไม่ใช่ว่าแบบซื้อขายด้วยจุดขายของการท่องเที่ยวแบบไทยนี่ใช่ไหมแปลว่าอะไรแบรนด์ไทยลายไทยผลิตจากจีนมาขายที่ไทยโอ้โห ยับเสียดุลการค้าแบบยับยับใช่ไหมเอออันนี้คือความแตกต่างระหว่าง iPhone นะกับกางเกงช้างโอ้โหต่างจริงต่อมาพอพูดเรื่องสินค้าไทยสินค้าต่างประเทศแล้วเริ่มมีคนที่จะแบบฉันก็ไม่ได้อยากจะสนับสนุนคนรวยๆในไทยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคนรวยในไทยเนี่ยสุดท้ายก็มากดขี่ข่มเหงพวกเราอยู่ดีไม่ได้แบ่งรายได้อย่างเหมาะสมรวยกระจุกจนกระจายใช่ไหมแต่พวกเราอ่ะก็สามารถที่จะเลือกผู้ผลิตได้ไงเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อแบรนด์ไหนเออถ้าเรามองว่าคนรวยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้กระจายรายได้อย่างเหมาะสมเราก็ไปสนับสนุนรายเล็กๆดิถ้าคุณเชื่อว่ารายเล็กคนนี้จะกระจายรายได้อย่างเหมาะสมให้ลูกจ้างเขาขายราคาไม่แพงเกินไปไม่เอากำไรเกินควรเราก็ไปสนับสนุนเขาให้เขาโตโตขึ้นมาไปแข่งกับเจ้าใหญ่ๆที่คุณไม่ชอบได้ถูกปะพอถ้าเกิดเรามาถึงเลเวลที่มองแล้วว่าเฮ้ยเราซื้อกางเกงช้างอันเนี้ยรายได้ไปที่โรงงานเชียงใหม่นะถ้าเกิดเราซื้อกางเกงช้างอันเนี้ยรายได้ไปที่โรงงานจีนเราก็แยกแยะได้แล้วอ่ะจะซื้อโรงงานที่ไปเชียงใหม่หรือจะซื้อโรงงานที่อยู่เชียงรายก็ได้เราก็ก็เลือกได้ถ้าเกิดมันมีแบรนด์มันมีอะไรชัดเจนอ่ะเออเราก็รู้ว่าเงินที่เราใช้จ่ายไปอ่ะจะส่งต่อไปหาใครและจะทำให้ใครรวยจะทำให้ใครมีอำนาจขึ้นมาได้ถูกป่ะอันนี้ก็คือตัวเลือกของผู้ซื้อผู้ซื้อที่จะแก้ไขอะไรได้ผู้ซื้อก็คือเลือกได้ว่าจะซื้อแบรนด์ไหนแล้วมองไปครับว่ารายได้ที่เราส่งไปอ่ะส่งไปหาใครต่อมาผู้จัดจำหน่ายเหมือนกันเลือกที่จะมาขายได้ขายแล้วก็รู้ได้ครับว่าเฮ้ย partner ของเราอ่ะสุดท้ายแล้วจะเป็นใครเราจะเลือก partner ที่เป็นคนไทยหรือ partner ที่เป็นคนจีนส่วนแบรนด์ก็ต้องมีการแบบรักษาสิทธิ์ใช่ไหมสุดท้ายผู้ผลิตในไทยก็ต้องเริ่มสร้างแบรนด์และทำให้คนไทยรู้หน่อยว่าเฮ้ยอันนี้ของไทยนะเอออันนี้มีคนออกแบบคนนี้นะก็ต้องมีชื่อนักออกแบบหรือเปล่าดีไซเนอร์ไทยเนี่ยจะมาผลิตสินค้า mass ได้หรือยังเออจะมีสินค้าไหนไหมที่โห นักออกแบบคนนี้นะเป็นคนออกแบบแล้วคนไทยใส่กันทั่วประเทศเลยแบบที่มันไม่ใช่ช้างดาวอะที่มันเกิดเพราะว่าเป็นรองเท้านักเรียนหรือว่าเกิดเพราะเป็นรองเท้าแตะราคาถูกที่สุดอะไรเงี้ยเออ Converse คนไทยราคาห้าหกร้อยอย่างเงี้ยมันมีไหมอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันอืมนั่นแหละถ้าสุดท้ายมันมันผลักดันออกมาได้แล้วโหในไทยอ่ะสินค้าทุกชิ้นมีแบรนด์หมดเลยเฮ้ย คนนี้ซื้อรองเท้านี้ก็ส่งเงินมาให้ผู้ออกแบบได้คนนั้นซื้อรองเท้านี้ก็ส่งเงินต่อให้ผู้ออกแบบได้เหมือนกันนี่ก็น่าจะดีนะใช่ไหมส่วนการตลาดอะงบ softpower ก็อาจจะไปลงกับแบรนด์ต่างๆพวกนี้ก็ได้สนับสนุนให้เกิดแบรนด์แทนที่จะไปลงกับกางเกงช้างลายที่อยู่ในระบบที่โดนจีนเข้ามาแทรกแซงได้อย่างง่ายดายเออก็อาจจะต้องไปสนับสนุนอะไรที่มันรัดกุมกว่านี้เนอะโอเคไหมครับคลิปนี้ประมาณนี้ผมว่าก็ครอบคลุมอยู่เรียกว่าคิดมาเยอะเหมือนกันนะกว่าจะได้อะไรเงี้ยก็อันนี้เป็นคลิปแนวใหม่ที่ผมอยากจะทำนะครับนอกจากเรื่องนี้ก็มีอีกหลายเรื่องเลยจริงๆไอ้เรื่องลอกแล้วไงอ่ะที่ผมพูดเกริ่นๆไปเยอะๆทำคลิปไปเยอะๆผมก็อยากจะทำเป็นแนวนี้เหมือนกันแต่ว่าเผอิญมีประเด็นเรื่องกางเกงช้างมาก่อนซึ่งไอ้เรื่องนั้นอ่ะมันก็มีใจความคล้ายๆกันนะเกี่ยวโยงกันอยู่ใช้แนวคิดใกล้ๆกันก็ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงครับโหผมต้องการคอมเมนต์นะคลิปนี้ถ้าใครดูจบอ่ะพิมพ์บอกผมหน่อยละกันว่าได้ประโยชน์ไหมชอบไหมดูแล้วได้อะไรบ้างหรือเปล่าเพราะคลิปน่าจะยาวนะผมไม่รู้ยาวเท่าไหร่ก็ผมผมตั้งใจทำแล้วกันคลิปแนวนี้คิดว่าถ้ามันดีอ่ะมันจะมีออกมาเรื่อยๆเลยเยอะมากเลยครับเออเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นวิธีการคิดของผมผมชอบที่จะมองอะไรต่างๆเป็นภาพรวมแบบนี้แหละแล้วก็ผมว่ามันเห็นภาพชัดดีแล้วมองเป็นกลไกดีอ่ะเออเห็นว่าเราทำอะไรแล้วเกิดผลยังไงส่งผลอะไรยังไงผมผมคิดว่าถ้าคนส่วนใหญ่อ่ะได้แนวคิดแบบนี้ไปอ่ะเขาก็จะ concern ภาพรวมมากขึ้นเนอะใส่ใจกับ action ของเรามากขึ้นว่าเออเราทำแบบนี้ส่งผลกระทบอะไรในระยะยาวทำแบบนี้ส่งผลกระทบอะไรในวงกว้างไหมโหถ้าเกิดคนส่วนใหญ่คิดคล้ายๆกันแบบนี้น่าจะเป็นการนำพาสังคมไปสู่อะไรที่ดีขึ้นเนอะก็คิดเห็นยังไงบอกกันหน่อยละกันเออถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้อ่ะไลค์ได้นะครับกด subscribe ได้เท่านี้ แล้วก็ฝากไปติดตามนะครับมี YouTube Facebook Instagram TikTok นะช่วงนี้โอ้โหผมทำคลิป short ทำ TikTok ทำ Reel ทำอะไรเยอะก็ไปดูได้นะ ไปติดตามกันแต่เป็นไม่ใช่คอนเทนต์สาระอะไรขนาดนี้เนอะโอเคแค่นี้ฝากด้วยนะครับ เป็ดเป็ด ทีวีก็เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย